สวัสดีค่ะ มิเชลจาก IMAC Dojo ค่ะสำหรับวันนี้จะมาสอน Basic Gymnastics นะคะก็คือท่าสะพานโค้งนั่นเองเชิญรับชมได้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนเริ่มแรกเลยเนี่ยเราจะยืนจับเอวไว้พยุงไว้แอนไปข้างหลังนะคะ วอร์มก่อน วอร์มหลัง เงยหน้านะคะพยายามมองให้ถึงพื้น พอเริ่มได้นะคะท่านี้เนี่ยเราก็จะไปที่กำแพงกันเลย หันหลังเข้าหากำแพงนะคะ ยกมือขึ้น แล้วก็วางไว้ที่กำแพงเงยหน้ามองมือ แล้วก็ค่อยๆไต่ลงนะคะ ถ้าคนไม่ได้ถ้าได้แค่นี้ก็ค้างไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าใครได้อีกก็ไปเรื่อยๆจนถึงถึงพื้นนะคะ พอถึงปุ๊บเราจะยืดตัวนะคะให้ไหล่เนี่ยติดกำแพง แล้วเวลาขึ้นนะคะเราก็จะไต่ขึ้น ทำอีกรอบนะคะ ยกมือขึ้นค่อยๆไต่ลง ต่อไปเราจะมาสอนวิธีอีกแบบหนึ่งนะคะว่าหกสะพานโค้งเนี่ยมันฝึกได้ยังไงบ้างเราก็จะนอนหงายนะคะสำหรับคนที่พื้นฐานไม่ค่อยได้เลยเริ่มจากท่านี้ก็ได้ง่ายกว่า นอน มือวางไว้ข้างหูนะคะหงายมือขึ้น ขาตั้ง ดันตัวขึ้น ตามองมือ ถ้าใครเริ่มได้แล้วก็เอามือขยับมาให้ใกล้ขามากขึ้นนะคะ แล้วก็ยืดตัวขึ้น แล้วก็ลง ส่วนใครทำได้แล้วนะคะสำหรับที่กำแพงแล้วก็ตรงนี้นะคะแล้วอยากทำแบบขึ้นลงเองได้ก็สามารถทำได้แบบนี้ ตามองมือนะคะ ยิ่งเราฝึกท่านี้ไปเรื่อยๆนะคะหลังเราจะอ่อนขึ้นเรื่อยๆดังนั้นก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนฝึกทุกวันนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการฝึกเบสิกสะพานโค้งนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้านล่างด้วยนะคะและถ้าอยากให้นำคลิปไหนเพิ่มเติมหรืออยากให้สอนท่าไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ iMac Dojo ด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ